ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มคนดู Live สตรีมสดบนแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับ สำหรับใครนะผมที่มีคนดู live stream น้อยนะผมที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าสาย stream เกมนะผมไม่มีคนดูเลยนะผมก็เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้กันได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ไว้ใต้คลิปนะผมสำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะผมจะอยู่ขวามือด้านบนนะผมสมัครสมาชิก เพียงแค่กรอกชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่านสองครั้งนะครับ อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถลงทะเบียนด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับพอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย อ่าหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะผมส่วนด้านบนก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผม อ่านี่ครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันที่สองแล้วกันนะครับเพิ่มคนดู live stream นะครับผม อ่าในส่วนของบริการเนี่ยผมจะเลือกเป็นอันแรกนะครับ ก่อนสั่งซื้อนะผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับในส่วนลิงก์นะผมให้เราไปที่หน้า live stream สดของเรานั่นเองนะผม สามจุดนี้ครับ อ่าคัดลอกลิงก์มาถ้าเป็นในโทรศัพท์นะผมให้กดแชร์มานะครับผมก็จะขึ้นอ่า คัดลอกลิงก์มาให้นะครับ ในส่วนจำนวนนะผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มคนดู live stream สดของเรานั่นเองนะผมผมเอาสักอ่ายี่สิบ สามสิบคนแล้วกันนะครับอ่า ค่าใช้จ่ายไม่ถึงหนึ่งบาทเลยนะผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดส่งไปได้เลย อ่าก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆมาแบบนี้นะผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะผมส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับสถานะก็ขึ้นผมว่ารอดำเนินการนะผมส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์ live stream สดของเรานั่นเองนะผมนี่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของเรานะผม ศูนย์จุดหก บาทนะครับนี่ก็จะเป็นปริมาณที่เราเพิ่มคนดูไปนั่นเองนะผมสามสิบคนนะครับ อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นเลขเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับผมอ่าสำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code นะผมแล้วก็มี True Money Wallet นะผมสำหรับใครนะผมที่เติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code นะผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ True Money Wallet ก็มีเหมือนกันนะผมเพียงแค่เติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับใครนะผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะผมติดปัญหาต่างๆนะผมเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับ เพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะผมหรือว่าจะ add ไลน์ตรงขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมอ่าก็จะขึ้นสแกน คิว อาร์ Code มาแบบนี้นะผม อ่า ในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้นะผมมีให้เลือกเรทและราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะผมก็จะเป็นรายละเอียดของเรทราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมนี่ครับเข้ามาดูกันได้เลย อ่า สำหรับใครนะผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะผมเข้ามาเลื่อนตรงด้านบนสุดนะครับ เข้าไปที่หมวดหมู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram นะครับผมอ่านี่ครับ หรือว่า YouTube Telegram นะครับผมอ่า Facebook ก็จะมีอ่าถูกใจโพสต์รูปภาพไลค์โพสต์อีโมจินะครับผมเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับผมอ่าเพิ่มยอดแชร์นะครับ เพิ่มคอมเมนต์นะครับผมเพิ่มยอดวิวสตอรี่ก็มีนะครับผมหรือว่าจะมีเพิ่มยอดวิวคลิป Reel หรือว่าคลิปวิดีโอนะครับผมอ่ามีเพิ่มคนดู Live สตรีมสดนะครับผมเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์นะครับ ในส่วนของเมนูบริการนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับสำหรับใครนะผมที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนผมเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ ทางเว็บไซต์เขาก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะผมเพียงแค่กด Copy Link ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนๆนะครับ ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวเราไปดูหน้า live stream สดของเราเลยว่าคนดูของเราขึ้นหรือยังนะผมอ่าตอนนี้ขึ้นมาเป็น สี่สิบห้า แล้วนะผมถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะผมใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีเลยนะครับสำหรับออเดอร์ไหนนะผมที่ล่าช้านะครับผมกรุณารอสักครู่นะผมเพราะระบบกำลัง run ตามคิวให้นะครับ สุดท้ายแล้วนะผมสำหรับใครนะผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ